สิ่งที่ได้รับจากพระองค์ท่านคือความอดทน หนึ่งคือความอดทนนะครับสองก็ความซื่อสัตย์ แล้วก็ข้อสามก็คือความรู้จักพอแล้วก็รู้จักให้กับผู้อื่นบ้างสิ่งนี้ผมก็ถือเป็นหลักยึดของการดำเนินชีวิตจนกระทั่งอดีตจนถึงปัจจุบันเลยครับ ท่านไม่ถือพระองค์เลยแล้วก็ยัง ยังทรงงานได้ทุกสถานที่ด้วยครับแล้วก็เป็นครูของของเราได้ทุกโอกาสครับถ้าถามว่าทำไมถึงรักพระเจ้าอยู่หัวผมก็จะตอบได้ทันทีเลยว่า เพราะว่าผลงานของพระองค์ท่านมากกว่าสิ่งที่เราควรจะรักมากกว่านั้นอีกถ้าคนไทยทุกคนคิดเหมือนพระองค์ท่านอยากทำเนี่ยแสดงว่าเราได้แสดงความรักต่อพระเจ้าอยู่หัวในอีกรูปแบบหนึ่งครับ